สวัสดีค่ะชาวราศีเมษคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์ในภาพรวมค่ะการงานการเงินความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะจ๊ะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมค่ะคุณสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะจ๊ะแต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะก็อาจจะไม่เป๊ะปังเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวค่ะอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะสามารถติดต่อได้ที่ Line แอดนะคะมีแอดด้วยนะ 998WQAIT ค่ะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะการมีส่วนร่วมในคลิปการคอมเมนต์นะคะถือเป็นการกระตุ้นให้ผู้คนเห็นคลิปเก๋ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เอาล่ะเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะชาวเมษขาชาวเมษชาวธาตุไฟนะคะซึ่งเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ alert นะคะเป็นคนฉลาดนะคะแล้วก็เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งนะคะคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะเพื่อรับมือกับปัญหาต่างๆที่ผ่านมาปี 2566 อาจจะมีบททดสอบความเหนื่อยความยากอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เราผ่านพ้นมาได้จนถึงปีนี้นะคะในปี 2567 เนี่ยถือว่าภาพรวมถือเป็นจุดดีนะคะของชาวเมษเช่นเดียวกันนะคะและโดยเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์ดวงดาวหลายๆอย่างเดินมาส่งมุมส่งดวงส่งผลที่ดีให้กับชาวเมษนะคะถือว่าเป็นจุดแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะที่คุณคิดหรือคุณหวังไว้บางคนก่อนหน้านี้อาจจะรอจังหวะรอเวลาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ช่วงกุมภาพันธ์น่าจะเป็นช่วงการเริ่มต้นที่ดีโดยเฉพาะงานนะคะหรือความสำเร็จที่ส่งผลในเรื่องของผลตอบแทนนะคะเรื่องของเงินทองก็จะกลับมานะคะเป็นช่วงเวลาของการหยิบจับนะคะผลประโยชน์ต่างๆที่คุณควรจะได้รับด้วยนะคะ ปีนี้ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับคำพูดการติดต่อการสื่อสารการเจรจาต่างๆนะคะงาน consult งานให้คำปรึกษางานให้คำแนะนำนะคะด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการลงทุนนะด้านชีวิตนะคะหรืองานเกี่ยวกับความเชื่อนะคะถือว่ายังส่งผลสำเร็จให้กับชาวเมษด้วยค่ะแต่ยังไงคุณต้องทำด้วยความจริงใจนะคะแล้วก็เต็มที่ก็ยิ่งจะส่งผลดีให้กับตัวคุณมากๆทีเดียวนะการงานเกี่ยวกับพวกธุรกิจครอบครัวต่างๆนะคะงานกงสียังต่อยอดไปด้วยกันได้นะคะหลายท่านหลายคนปีนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนด้วยนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะจบจากงานหนึ่งนะคะเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่งานใหม่เข้ามาแต่การเริ่มต้นนี้นะคะถือว่าเป็นจุดการเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับตัวตนของคุณค่ะการเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ากลัวเสมอไปนะคะเพราะการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ต้องบอกว่าในบางท่านนะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เบื้องบนหรือรอบเวลาจัดสรรมาแล้วนะคะ ว่าให้เราก้าวเดินต่อไปนะคะไปในสิ่งที่เรามุ่งหวังนะคะบางคนอาจจะรอเรื่องของการงานอยู่สมัครไปแล้วหรือก่อนหน้านี้อาจจะเงียบๆช้าๆกุมภาพันธ์จัดสักอีกรอบหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าจังหวะนะคะจะมานะคะชาวเมษสามารถทำงานไปด้วย2งาน3งานพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้นะคะต้องบอกว่าอาชีพเสริมนะคะก็เข้ามาเป็นส่วนร่วมในการหารายได้ให้กับคุณด้วยค่ะใครที่เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมวงการท่องเที่ยวต่างๆนะคะโดยเฉพาะต่างประเทศก็ยังไปได้ดีนะคะแม้กระทั่งเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารของกินของสวยของงามนะคะเกี่ยวกับพวกการดูพวกเหมือนกับ ทางเรื่องของความสวยงามนะคะก็ถือว่ายังตอบโจทย์นะคะ สำหรับท่านที่ชอบในปีเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะมีดวงนะคะในเรื่องราวของการลงทุนด้วยนะคะแต่ว่าก็มีสิทธิ์ได้รับแต่ว่าอยากให้เริ่มจากกลางๆก่อนนะคะเขาเรียกการ แล้วก็มีโชคลาภจากการเสี่ยงด้วยค่ะจังหวะในเดือนกุมภาพันธ์ถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวเมษจัดสรรในเรื่องราวของการเงินได้ลงตัวทีเดียวนะมีเกณฑ์ขยับขยายเป็นไปในทิศทางที่ดีเดือนนี้นะคะ คุณเองเนี่ยก็จะเรียกว่าถ้าจะต้องเสียเงินหรือจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับเงินไปจะเป็นเพื่อตัวเองแล้วนะคะไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะบางคนเป็นการลงทุนนะคะอยากขยับขยายอยากได้อะไรใหม่ๆนะเพื่อเป็นการต่อยอดตัวเองช่วงนี้ทำได้เลยทีเดียวนะ เดือนนี้ต้องบอกศัตรูหมู่มารหรือคนอิจฉาริษยาของคุณเนี่ยนะคะคนที่เข้ามาหมั่นไส้คุณอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้เบาไปเลยนะคะบรรยากาศรอบตัวเหมือน3ถ้วย9ถ้วยค่ะสบายใจนะคะหรือเราไม่ยุ่งเรื่องใครใครก็เลยไม่มายุ่งเรื่องเรานะคะโฟกัสแต่ตัวตนของตัวเองถือว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดีมากเลยนะใครอยากจะเดินทางไปทำงานทางไกลนะคะรอวีซ่าหรืออะไรอยู่หรือจะยื่นเรื่องอะไรอยู่ช่วงนี้สำเร็จนะคะเพราะการทำงานกับคนไกลต่างชาติต่างประเทศมีดวงเดินทางสูงด้วยนะคะทั้งไกลและใกล้นะคะจะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้เลยค่ะมีบางคนไม่ได้ปีนี้นะ2567โดยเฉพาะกุมภาพันธ์บางคนอาจจะไม่ได้โปรโมทที่ตำแหน่งงานแต่สิ่งที่ได้มาคือผลตอบแทนเงินเดือนค่าคอมมิชชั่นโบนัสเบี้ยเลี้ยงเบี้ยขยันการปรับนะคะก็ได้หรืออาจจะได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ เอาล่ะเดือนนี้เน้นนะคะไม่ยุ่งเรื่องใครนะคะเน้นโฟกัสที่ตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดรับรองสิ่งที่คุณหวังไว้จะสำเร็จนะคะคนที่เคยปัดแข้งปัดขาคุณต้องบอกว่าพลังงานเบาไปเลยนะเขาเรียกแพ้ภัยตัวเองไปแล้วนะคะเดือนนี้อาจจะเสริมดวงเสริมพลังนะคะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดที่คุณอยู่นะแต่ถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปไหว้พระแก้วมรกตเลยค่ะวัดพระแก้วศาลหลักเมือง ท่านพระพรหมนะคะที่ตรงสี่แยกราชประสงค์อันนี้จะดีมากนะแล้วก็อาจจะเสริมหน่อยนะคะก็อาจจะช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากคนที่เขาขาดแคลนนะคะ หรือว่าทำบุญบริจาคโลงศพอันนี้ได้หมดเลยนะคะช่วยเหลือสัตว์อันนี้ได้นะคะหรือจะไป ปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะแม้กระทั่งวันเกิดเราไม่กินเนื้อสัตว์อย่างนี้ก็ทำเป็นการเหมือนกันสร้างบุญรูปแบบหนึ่งแต่จะให้ดีอย่าลืมทำสวดมนต์ภาวนาด้วยนะคะการเจริญสตินะคะทำให้เรามีบารมีอยู่กับตัวตลอดเวลาเลยค่ะเอาล่ะทีนี้กลับมาในเรื่องของความรักนะคะภาพรวมของความรักเดือนนี้นะคะชาวเมษค่อนข้างหรรษาด้วยนะคะหรรษาใช้ศัพท์นี้นะคะจะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มีพลังมีออร่าขนาดท่านไหนมีคู่อยู่แล้วนะคะยังเหมือนจะมีพลังงานจะมีคนเข้ามาแอลเข้ามากระเซ้าเย้าแหย่คุณได้เลยช่วงนี้ระวังหน่อยนะคะถ้าไม่อยากมีปัญหากับคู่นะคะอย่าเผลอไผลไปคุยกับใครเล่นๆนะคะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาได้ภายหลังค่ะแต่สำหรับท่านที่เป็นคนโสดนะคะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์มาเต็ม3ถ้วย9ถ้วยไปที่ไหนก็โดดเด่นเป็นพลังนะคะใครๆก็อยากรู้จักใครๆก็อยากจะมาพูดคุยนะคะก็ว่าบางคนเนี่ยก่อนหน้านี้ปีที่แล้วซบเซาเงียบเหงาสุดๆนะคะมกรายังดูเงียบๆอยู่เอ๊ะทำไมพอเข้ากุมภาเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังกลับมานะก็ต้องบอกว่าเป็นจุดรอบของชีวิตค่ะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเดือนนี้คุณเองอาจจะได้เพื่อนใหม่มิตรใหม่หรือบางคนอาจจะได้ คนที่จะมาเป็นอนาคตของเราได้นะแต่เดือนนี้ต้องไม่รีบนะคะบางทีอาจจะเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆคนก็ค่อยๆคุยค่อยๆเลือกค่ะอย่าใจร้อนอย่ารีบนะคะมาดวงมันเปิดแล้วยังไงยังไงมันก็ต้องเป็นของเราอยู่ดีนะคะพยายามค่อยๆจัดสรรไปค่ะแต่อาจจะเป็นเดือนนึงที่คุณไม่เหงาบางคนอาจจะไม่ได้แฟนเดือนนี้แต่จะเป็นเดือนนึงที่คุณเข้าสังคมทำกิจกรรมทำนู่นทำนี่ก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขขึ้นด้วยก็ได้นะมันเป็นช่วงเวลาของได้ไปเจอพวกหมู่มิตรอาจจะได้เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆสังคมใหม่ๆนะคะแต่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีความสุขนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพื่อนที่เราคบกันมานานตั้งแต่เด็กแต่รู้สึกว่าพอมาเจอแล้วกลับรู้สึกว่าตอบโจทย์ต่อยอดนะคะแล้วก็อาจจะมาจากเรื่องของคำแนะนำต่างๆด้วยนะคะสำหรับชาวเมษที่อาจจะมีสาย คนแนะนำนะคะเข้าหามาให้เราเนี่ยค่ะ เขียนว่าเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองเดือนความสุขนะคะใครที่ทำงานที่ต้องติดต่อพบเจอผู้คนเนี่ยการเข้าสังคมเนี่ยจะช่วยเหลือคุณได้นะเกี่ยวกับ connection ต่างๆนะคะหรือบางทีงานของคุณอาจจะได้มาจากการแนะนำปากต่อปากด้วยค่ะดังนั้นเดือนนี้อย่าปิดตัวนะคะก็ ถ้าบางทีสังคมในเดือนนี้ไม่ได้แย่จนเกินไปถ้าเรารู้จักเข้ารู้จักไปอยู่นะคะแล้วก็รู้จักบริหารอารมณ์ของเราก็อาจจะได้รับอะไรดีๆจากตรงนี้กลับเข้ามาด้วยค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามต้องบอกว่าเดือนนี้นะคู่ของคุณเนี่ยชาวเมษค่อนข้างจะเกรงใจคุณนะคะใครมีคู่ใครมีแฟนเดือนนี้คู่รู้สึกว่าหลังจากที่คุณรู้สึกว่าไม่พูดเยอะแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะคะคือเขากลับมาเกรงใจคุณนะคะแล้วก็เหมือนมันจะมาเปย์มาให้นู่นให้นี่นะคะเดือนนี้คู่เนี่ยยังส่งผลสำหรับคุณด้วยใครที่ทำงานกับคู่ทำธุรกิจกับคู่ต้องถือว่ายัง support ช่วยเหลือดูแลกันด้วยค่ะนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้คู่จะว่านอนสอนง่ายนะคะอยู่ในโอวาทของเราทีเดียวนะคะขอให้สื่อสารและพูดกันดีๆค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ